ในสมัยก่อนเส้นทางที่ใช้สัญจรออกไปไร่ไปนาของชาวบ้านที่อยู่ในชนบทกันดารห่างไกล ส่วนใหญ่แล้วมักจะเรียกกันว่าทางเกวียน ยังไม่มีถนนหนทางเกิดขึ้น และทางเกวียนบางที่นั้น นอกจากจะใช้สัญจรไปมาแล้วยังเป็นทางน้ำไหลด้วย แต่จะเกิดขึ้นเฉพาะในช่วงหน้าฝนเท่านั้น เด็กๆมักจะชอบเดินลุยน้ำเล่นน้ำเดินตามเกวียนไปจนถึงนา เมื่อน้ำแห้งก็จะเป็นดินโคลนติดกับแข้งขาวัวควายและเกวียนไปด้วย นานวันเข้าทางเกวียนก็เป็นร่องลึกลงไป หลายที่นั้นลึกเป็นร่องเหมือนลำคลองจนท่วมหัวเลยก็มี ซึ่งปัจจุบันก็ยังพอมีให้เห็นอยู่บ้างตามต่างจังหวัด ที่หมู่บ้านหนองทรายเองก็ใช้เส้นทางแบบเดียวกัน ออกไปไล่ไปนาที่อยู่ห่างไกลออกไปจากหมู่บ้าน หรือหน้าแล้งก็จะใช้ต้อนวัวควายออกไปเลี้ยง ช่วงเย็นก็จะต้อนกลับเข้าหมู่บ้านแบบนั้นทุกๆวันเป็นวิถีชีวิตปกติที่ทำกันมานาน เรื่องสัตว์ป่าภูตผีปีศาจที่มีเล่าขานต่อๆกันมาก็เหมือนกับที่อื่นๆ อย่างเรื่องของผีนั้นจะเกิดขึ้นตอนค่ำๆ กับชาวบ้านที่กลับจากไร่จากนา เดินอยู่ในร่องแต่แหงนขึ้นเห็นอะไรบางอย่าง นอกจากจะมีต้นไม้อยู่สองฝากฝั่งล่องเกวียนแล้ว ยังมีผีตัวใหญ่ยักษ์ ยืนค่อมล่องเกวียนอยู่ด้วย หรือบางครั้งก็ห้อยหัวลงมาจากต้นไม้ต่อหน้าต่อตา จนพากันวิ่งหนีกระเจิงมาแล้วหลายต่อหลายราย สุดท้ายก็ต้องวิ่งย้อนกลับไปนอนที่ไร่ที่นาแทน สมัยนั้นสัตว์ป่าก็มีอยู่อย่างชุกชุม ที่มีทั้งเสือโคร่งและหมาป่าที่เป็นสัตว์ดุร้ายด้วย ถ้าไม่มีความจำเป็น ชาวบ้านจะไม่ไปไหนมาไหนในยามค่ำคืน จะไม่มีใครออกจากเรือนของตนเองเด็ดขาด เพราะสัตว์ป่าดุร้ายพวกนั้น มันเคยเข้ามาลากเอาหมูหมาเป็ดไก่ของชาวบ้านไปกินอยู่เป็นประจำ ทั้งที่รู้แต่ก็ไม่มีใครกล้าจะลงมาช่วย ได้แต่คอยระวังกันให้ดีเท่านั้นเอง การหายไปของสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านนั้นเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ ไม่เว้นแม้แต่ลูกวัวลูกควาย ไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ต้อนออกไปเลี้ยงหรือว่าอยู่ในคอกในหมู่บ้าน เสือโคร่งก็มักจะแอบย่องเข้ามาลากไปกินตลอด และมักจะเกิดขึ้นไม่เว้นแม้ว่าจะเป็นช่วงกลางวันหรือว่ากลางคืน ระหว่างทางล่องเกวียนก็เช่นเดียวกัน ช่วงไหนไม่ลึกมากนัก มันก็สามารถที่จะกระโดดลงมาลากเอาลูกวัวลูกควายขึ้นไปได้ แต่ว่าเรื่องเสือเรื่องหมาป่าเหล่านั้น ไม่ค่อยจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับชาวบ้าน อาจจะเป็นเพราะว่ามันมีอาหารให้ล่าและหาได้ง่ายๆอยู่แล้ว และไม่เคยมีการขับไล่หรือถูกล่าจากชาวบ้านมาก่อนเลย จนมาถึงสมัยที่มีผู้ใหญ่บ้านคนใหม่ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมา ก็คือเป็นผู้ใหญ่บ้านหนุ่มที่เพิ่งจะผ่านพ้นวัยสามสิบมาได้หมาดๆซึ่งก่อนหน้านั้นมีแต่ผู้ใหญ่บ้านที่ล้วนแต่มีอายุอานามมาก การที่จะไปช่วยเหลือชาวบ้านในเรื่องของความปลอดภัย จึงดูจะเป็นเรื่องลำบากยากสักหน่อย ที่ได้เป็นผู้ใหญ่มาก็จากการเคารพนับถือของชาวบ้านเสียมากกว่า ผู้ใหญ่หนุ่มคนใหม่แม้ว่าอายุอานามจะยังน้อย แต่ก็ได้รับความนับถือจากชาวบ้านเช่นเดียวกันเพราะว่าแกเป็นตำรวจที่ลาออกมาเสียเฉยๆ ด้วยเหตุผลที่เริ่มจะไม่ค่อยชอบชีวิตที่อยู่ในกรอบ แม้ว่าพ่อแม่ที่อยู่ในหมู่บ้านจะอุตส่าห์ส่งเสียให้เขาไปร่ำเรียนจนสำเร็จและสอบตำรวจได้ แต่สุดท้ายก็เลยต้องยอมให้ลูกตัดสินใจเองหลังจากที่เป็นตำรวจไปได้ไม่กี่ปีเท่านั้น การกลับมาเป็นผู้ใหญ่บ้านที่บ้านเกิด ก็เป็นชีวิตที่ต้องรับใช้ประชาชน แต่ว่ามีอิสระมากกว่าก็เลยยอมเป็นให้ในที่สุด ชาวบ้านก็มักจะเรียกแกว่าผู้ใหญ่จาเนื่องจากว่าเป็นยศสุดท้ายที่ลาออกมาจากตำรวจ ที่มีดีกว่าชาวบ้านคนเก่าๆก็คือ แกยังหนุ่มแน่น มีปืนติดตัวมาด้วยและยังใช้ปืนได้เป็นอย่างดี ปืนที่แกใช้ก็จะเป็นปืนลูกซองยาว ที่เคยใช้ยิงโจรผู้ร้ายมาแล้วนับไม่ถ้วน ที่ตำรวจอาวุโสฝีมือดีมอบไว้ให้เพราะว่าชอบพอกันก่อนที่จะเกษียณออกไป ช่วงที่ผู้ใหญ่จากลับมาอยู่ที่หมู่บ้าน นอกจากจะเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วแกก็ยังทำไร่ทำนาเหมือนกับชาวบ้านทั่วๆไป วัวควายของพ่อแม่ที่ให้ก็มีอยู่หลายตัว และแกก็ยังรู้เรื่องของสัตว์ป่าที่เข้ามาลากเอาสัตว์เลี้ยงของชาวบ้านไปกินเป็นอย่างดี ก็เพราะว่าเติบโตมาในหมู่บ้านเช่นเดียวกัน แต่ว่าครั้งนี้แกเป็นความหวังของชาวบ้านและญาติพี่น้องที่อยู่ในหมู่บ้าน ที่จะต้องตามล่าสัตว์ที่ว่านั่นก็คือเสือให้ได้ หลังจากที่เป็นผู้ใหญ่บ้านได้ไม่นาน ก็เริ่มวางแผนร่วมกับชาวบ้านหลายๆครั้ง ที่จะตามล่าเสือนั่นแต่ก็ไม่เป็นผล เหมือนว่าเสือมันจะรู้และไม่โผล่ออกมาให้เห็น เมื่อผู้ใหญ่จาออกตามล่า หรือว่าดักซุ่มรอในทุกๆครั้งแต่กลับชาวบ้านคนอื่นๆแม้ว่าจะเฝ้าระวังกันอยู่ตลอดแล้ว ก็ยังไม่วายถูกเสือลากเอาวัวควายไปกินอีก จนสุดท้ายผู้ใหญ่ก็เลยสั่งให้เอาวัวควายพวกนั้น มาผูกรวมกันไว้ที่กลางหมู่บ้านทั้งหมด แล้วก็ทำรั้วล้อมรอบเอาไว้ กลางวันก็จะต้อนไปกลับเป็นขบวนเมื่อเอาออกไปเลี้ยง โดยมีผู้ใหญ่จ่าและชาวบ้านช่วยกันระวัง มีบ้างที่เสือมันโผล่ออกมาแต่ก็ถูกชาวบ้านไล่ล่าแต่มันไม่ได้ตกใจอะไรเท่ากับปืนของผู้ใหญ่จ่าที่แม้จะยิงไม่ถนัดเพราะว่าอยู่กันคนละด้าน แต่ก็ทำให้มันตกใจกระโจนหนีไปได้ ก็เลยไม่มีการสูญเสียลูกวัวลูกควายให้ไปเป็นเหยื่อกับเสือนั่นอีกเลย ต่อมาเมื่ออาหารที่เคยล่าได้อย่างสะดวกมานานต้องลำบากในการล่ามากขึ้น หลังจากนั้นไม่นานก็เริ่มมีชาวบ้านกลายไปเป็นเหยื่อของเสือแทน จากที่ก่อนหน้านั้นมันไม่เคยมีอันตรายกับคนมาก่อน แต่ว่าครั้งนี้พอได้ลิ้มรสชาติของเนื้อมนุษย์เข้าไป ก็เลยกลายเป็นว่ามีชาวบ้านตกไปเป็นเหยื่อให้กับมันอีกติดติดกันถึงสองราย จนไม่มีใครกล้าอยากจะออกไปไล่ไปนากันเลย ยิ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านหนักเข้าไปอีกผู้ใหญ่จาก็เลยต้องพาชาวบ้านอีกสองคนที่ใจถึงและใจกล้าออกไปนอนกันที่นา โดยชาวบ้านสองคนที่ไปด้วยนั้นมีเพียงอีเหรียญยาวๆกับมีดติดมือไปเท่านั้นเพื่อป้องกันตัว เพราะว่าผู้ใหญ่จ่าเองก็มีปืนอยู่บ้างแล้วการพลาดไว้นิดหน่อย หลังจากที่มันกินชาวบ้านไปได้สามวันก่อน สุดท้ายแล้วมันก็ทนหิวอีกไม่ไหว ก็เลยออกไปที่กระท่อมกลางไร่ ที่ได้จุดตะเกียงไว้รอถึงสามวันสามคืนเข้าไปแล้วเช่นเดียวกัน ไม่ทันดึกระหว่างที่ผู้ใหญ่จากับชาวบ้านสองคน เฝ้าระวังแอบมองอยู่คนละด้าน ริมฝากระท่อม ไม่มีใครรู้ว่าเสือนั่นมันมาเอาคนไปกินได้อย่างไร เพราะชาวบ้านทุกคน ต่างก็ระวังเสือกันมาเป็นอย่างดี และกระท่อมที่ทำไว้อยู่ที่ไร่ที่นานั้น ก็ยังได้ทำข้างฝาประตูปิดไว้จนมิดชิด จนไม่สามารถที่เสือนั่นจะเข้าไปได้ แถมยังมีมีดพระติดกระท่อมไว้ด้วย ระหว่างที่เฝ้ามองอยู่นั้น ก็เกิดมีเสียงเรียกของใครบางคนดังขึ้นมา แต่ว่ายังมองไม่เห็นตัวว่าเป็นใครแสงตะเกียงที่ลอดออกไปก็ไม่สามารถทำให้เห็นคนที่ส่งเสียงเรียกได้ แสงจันทร์เพียงน้อยนิดกว่าจะทำให้เห็นตัวเจ้าของเสียงก็โผล่มายืนอยู่ทางฝั่งของผู้ใหญ่จ่าเขาแล้ว แกก็แปลกใจว่าชาวบ้านคนนั้นมาทำอะไรมืดๆค่ำๆลุกพรวดพลาดเดินมาเปิดประตูชาวบ้านที่ไปด้วยกันก็ลุกขึ้นมาดูด้วย พอประตูกระท่อมเปิดชาวบ้านที่เห็นยืนอยู่นอกกระท่อมเมื่อเห็นผู้ใหญ่จาก็สะดุ้งเฮือกตกใจ เพราะคิดไม่ถึงว่าจะเป็นคนที่ไล่ยิงตนเองมาก่อนแล้ว แต่ว่าชาวบ้านที่ไปด้วยกันสองคนก็ตกใจไม่แพ้กันกับคนที่ยืนอยู่ข้างนอกนั่น ปากค้างลิ้นแข็งตาถลนพูดไม่ออกชี้ไปที่ล่างของคนที่เตรียมจะถอยออกไป พอชาวบ้านคนที่อยู่ด้านล่างหันหลังออกไปเท่านั้นผู้ใหญ่จาก็ยกปืนยิงใส่เข้าไปอย่างรวดเร็ว จนชาวบ้านคนนั้นล้มคว่ำหน้าทิ่ม ก่อนจะรีบลุกพรวดพลาดเตรียมจะกระโจนหนีแต่ก็ยังช้ากว่ากระสุนปืนลูกซองที่ชักออกแล้วก็ยิงซ้ำเข้าไปอีกนัดที่หัว จนหน้านั้นทิ่มถลายออกไป ล้มตึงขาดใจตายอยู่ตรงนั้นเอง แต่ร่างที่ทุกคนเห็นนั่น มันกลายเป็นเสือลายพาดกรไปตั้งแต่ตอนที่ถูกกระสุนนัดแรกแล้ว ชาวบ้านที่ไปด้วยถึงกับทรุดหวบลงนั่งที่เฉลียงนั่นเอง ผู้ใหญ่จ๋าแกเห็นหางที่โผล่ออกมาตอนหันหลัง และท่าทางแปลกๆของชาวบ้านที่ไปด้วยกัน จึงได้รู้ว่าน่าจะไม่ใช่คนซะแล้ว ก็เลยตัดสินใจยกปืนยิงเข้าใส่ แล้วก็เป็นเสือสมิงอย่างที่คิดไว้จริงๆเพราะหางที่เห็นนั่นมันเป็นหางของเสือ ที่แปลงมาในร่างของชาวบ้านที่เป็นเหยื่อ ไปเมื่อ สามสี่ วันก่อนหน้านั้น ถึงได้ทำให้ชาวบ้านสองคนตกใจขนาดนั้นได้ และทั้งหมดก็เพิ่งจะมาพบเจอกับเสือสมิงเป็นๆเข้าก็คืนนี้เอง ขนาดว่ามันเพิ่งจะกินคนไปไม่กี่คนเท่านั้น ตั้งแต่ผู้ใหญ่จ่ามาอยู่ที่ในหมู่บ้านทุกอย่างก็เริ่มสงบและเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ สัตว์ร้ายก็เริ่มหายไปจนหมดสิ้นไม่หลงเหลืออีกเลยในป่าบริเวณนั้น แต่ว่าร่องรอยของทางเกวียนนั่นยังหลงเหลือให้เห็นอยู่จนปัจจุบัน มีพรานหลายรายที่ล่าสัตว์เพื่อจะนำเอาชิ้นส่วนหรือว่าเนื้อไปขาย และก็มีพรานอีกมาก ที่ล่าสัตว์เพื่อการดำรงชีวิต กลุ่มแรกนั้นเพิ่งจะมีในช่วงหลังๆไม่กี่สิบปีมา ส่วนมากก็จะเป็นพวกพรานในเมืองเสียมากกว่า คนพวกนี้จะมีอาวุธที่ทันสมัยและใช้การได้ดี มากกว่าพรานท้องถิ่นทั่วๆไป ที่ใช้เพียงแค่ปืนแก๊ปเสียเป็นส่วนใหญ่ การที่มีอาวุธปืนที่ทันสมัยและยิงได้ในระยะไกล เพราะว่าปืนบางรุ่นนั้นสามารถที่จะติดตั้งกล้องได้ด้วยทำให้พรานที่มาจากในเมืองไม่ต้องใช้ความชำนาญอะไรมากนัก ที่ต้องใช้ก็คือเพียงแค่ความกล้าเท่านั้น และต้องมีความบ้าบิ่นไม่น้อยรวมอยู่ด้วยเพราะสัตว์ป่าที่จะล่าเอาไปขายได้ราคาดีส่วนใหญ่ก็จะเป็นสัตว์ที่ดุร้ายหรือไม่ก็หายาก อย่างกับเขี้ยวหมูตันเขี้ยวหมูโทนเขี้ยวเสือหนังเสือ หนังหมีเขี้ยวหมีหรือรวมกระทั่งอุ้งตีนหมี หรือแม้แต่เขากวางอ่อน ก็เป็นที่หายากในสมัยนั้น สัตว์พวกนี้จะเป็นพวกที่นำเอาไปทำเป็นเครื่องรางของขลังหรือว่าเครื่องประดับ หรือไม่ก็เป็นยา นายประสงค์หนุ่มใหญ่วัยสี่สิบกว่าที่มีอาชีพหลักก็คือเป็นพ่อค้าขายของจำพวกอาหารสัตว์ทุกชนิดอยู่ในตัวเมือง ยามว่างๆก็จะปล่อยให้ลูกเมียขายของกันไปเอง ส่วนตนเองก็จะไปเดินป่าล่าสัตว์บ้างเป็นครั้งคราว ลูกเมียแกจะรู้ดีว่าแกมักจะไปแบบนี้เป็นประจำตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้ว แต่ว่าช่วงหลังๆมานี่แกมีจุดหมายที่ต่างไปจากเดิมมากเพราะที่ผ่านมา ยามเมื่อเข้าป่าแกก็จะล่าสัตว์เพื่อจะนำเนื้อมาเป็นอาหารเท่านั้น หรือไม่ก็ท่องป่าเพื่อความเพลิดเพลินเป็นความชอบส่วนตัว แต่ช่วงปีกว่าๆที่ผ่านมานี่นายประสงค์ที่ได้รู้จักมักคุ้นกับลูกค้ามากหน้าหลายตา ที่สับเปลี่ยนกันเข้ามาซื้อหาอาหารสัตว์ ก็จะมีเรื่องพูดคุยกันถึงสัตว์ป่าที่หลายคนนั้นครอบครองไว้ รวมกระทั่งการซื้อขายชิ้นส่วนของสัตว์ป่าที่หายาก แกได้ฟังและซึมซับไว้อยู่ในหัวหลายปี ยามเมื่อมีโอกาสเข้าป่าก็เลยต้องมีจุดมุ่งหมายเข้ามาร่วมด้วยและหลายครั้งก็จะได้ของตามที่ต้องการกลับมาแทบทุกครั้ง เมื่อนำไปปล่อยหรือว่าขายตามแหล่งที่รู้จัก ก็เลยได้รู้ว่ามันราคาดีสมกับที่มันหายากจริงๆและเป็นสิ่งที่แกชอบเป็นส่วนตัวอยู่แล้วกับการเข้าป่าล่าสัตว์ สุดท้ายแล้วก็เลยปล่อยให้ลูกเมียจัดการกับร้านกันเอาเองส่วนแกก็ใช้เวลาท่องไปตามผืนป่าหลายที่ ตามพื้นที่ต่างๆที่รู้ว่ามีสัตว์หายากพวกนั้นอาศัยหากินอยู่ อาวุธที่แกชอบใช้ก็คือปืนไรเฟิลคู่กายติดลำกล้อง บวกกับความแม่นและความชำนาญในการใช้ปืนอยู่แล้วแกก็เลยไม่ได้กลัวสัตว์ร้ายในป่าแม้แต่น้อย เข้าออกป่าตัวคนเดียวโดยที่ไม่ต้องเกรงกลัวอะไร ลูกเมียแกเห็นนายประสงค์จัดแจงเครื่องไม้เครื่องมือก็รู้ได้ทันทีว่า ไม่เกินสายๆของวันนี้ แกต้องออกไปเดินป่าล่าสัตว์อีกเหมือนเช่นที่ผ่านๆมา ก็ไม่ได้พากันห่วงอะไรมากนักก็เห็นกันจนชินอยู่แล้ว ตัวนายประสงค์เองก็เริ่มจะชินกับการที่ชาวบ้านในหลายๆพื้นที่เรียกแกว่าพรานสงฆ์ และแกจะรู้จักมักคุ้นกับชาวบ้านในทุกๆที่ที่แกเคยไป เพราะแกจะวนเวียนย้อนกลับไปล่าสัตว์อีกในทุกๆที่ช่วงสายๆแกก็ขนสัมภาระขึ้นรถขับมุ่งหน้าไปทางเพชรบุรี เข้าไปในพื้นที่ป่าที่แกเคยเข้าไปแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อขับรถไปถึงก็ไปจอดไว้ในหมู่บ้านริมเขาทักทายกับผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านอยู่พอสมควร ก็มุ่งหน้าเข้าป่าทันที เป็นที่สบายใจว่าในทุกๆพื้นที่ที่แกไปชาวบ้านมักจะเรียกแกว่าพรานก็จริงแต่คงคิดว่าแกน่าจะเป็นข้าราชการหรือไม่ก็เจ้าหน้าที่อะไรสักอย่าง เพราะลักษณะแกออกจะเป็นแบบนั้นจริงๆเลยสบายใจไปอีกอย่างหนึ่ง ผืนป่าแห่งนี้เมื่อก่อนแกเคยมาล่าหมูป่าไปแล้วครั้งหนึ่ง ได้ทั้งเนื้อได้ทั้งเขี้ยวหมูไปด้วยแต่นั่นเป็นตอนที่แกยังไม่ได้คิดถึงเรื่องที่ว่ามันมีราคาหายากและเป็นที่ต้องการสูง และยังไม่เคยเข้าไปในส่วนลึกของด้านในป่า ได้ยินมาว่ามีชาวบ้านพบเห็นกับหมีดำหากินอยู่ในแถบนั้นด้วย แกก็เลยมุ่งหน้าลึกตรงเข้าไปด้านในสุดของป่า โดยที่กะระยะไม่ถูกแต่ก็ใช้เวลาไปเกือบจะค่ำ และคิดว่าคงจะเป็นที่พอใจแล้ว ก็เลยมองหาที่ที่เหมาะๆเตรียมมัดห้างดักยิงสัตว์ ด้วยความที่ไม่ใช่พรานมืออาชีพ ก็เลยไม่ทันได้สังเกตว่ามีเสียงอะไรผิดปกติอยู่รอบๆตัวในขณะที่มัดห้างอยู่บนต้นไม้นั่น ช่วงเวลากำลังจะโพเพสายตาของนายประสงค์ ก็มองสำรวจไปจนทั่วผืนป่าป่าแถบนี้มีรอยเท้าหมีและหมูป่าอยู่หลายรอยสังเกตได้จากรอยขีดข่วนตามต้นไม้หลายๆต้น กับรอยขุดดินตามกกไม้ ที่เห็นได้ในหลายๆจุด คาดว่าแถบนี้น่าจะมีอาหารอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์เหมาะกับสัตว์จำพวกนี้ แต่ก็นั่งทั้งมองดูรอบๆและใช้กล้องติดปืนส่องดูจนทั่ว จนเกือบจะสามทุ่มก็ยังไม่เห็นวี่แววว่าจะมีสัตว์ออกมาหากิน จะว่ามันออกมาในช่วงตอนกลางวันตอนที่เหยียบย่ำเข้ามาก็ไม่ได้ยินแม้แต่เสียง แต่ตัวนายประสงค์นั้นไม่ได้มีความชำนาญอะไรมากมาย จนสามารถที่จะจับเสียงความเคลื่อนไหวของสัตว์ได้ดีนัก สัตว์บางอย่างเคลื่อนไหวราวกับแมวย่อง โดยเฉพาะสัตว์พวกนักล่า นั่นเป็นเพราะความสามารถที่ทำให้มันตะครุบเหยื่อได้ง่ายๆโดยที่เหยื่อนั้นไม่ทันได้ระวังตัวด้วยซ้ำซึ่งผิดกับสัตว์อีกหลายๆชนิด ที่การหากินของพวกมันนั้นทำให้เกิดเสียงจนนักล่าได้ยิน การเหยียบย่ำเข้ามาในผืนป่าด้านนี้ของนายประสงค์ก็เช่นเดียวกัน ที่ตกอยู่ในสายตาของสัตว์นักล่าบางอย่างเข้าเพียงแค่รอเวลาที่นายประสงค์จะเผลอเท่านั้น ก็คงจะไม่ต่างอะไรกันกับเหยื่อรายอื่นๆ ช่วงเวลานั้นพอดีกับร่างที่ดำทะมึน กำลังเดินเยื้องย่างเข้ามาใกล้ ในระยะที่กล้องนั้นมองเห็นได้ชัดเจน และพร้อมที่จะส่งลูกกระสุนปืนพุ่งออกไปเจาะหัวให้ตายได้ทันที แต่เหมือนกับว่ามันจะรู้ตัวแม้ว่าจะอยู่ไกลออกไปไม่ใช่น้อย หมีดำน้ำหนักน่าจะเกือบเกือบร้อยกิโล ทำให้นายประสงค์นั้นคำนวณถึงผลลัพธ์ที่จะได้ไว้ในหัวแล้ว แต่มันกลับเดินเลี่ยงหนีหลบต้นไม้ออกไปเสียดื้อๆจนนายประสงค์นั้นรู้สึกว่าเสียดายอย่างบอกไม่ถูก ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะพบเจอเข้ากับหมี แกนั่งจดจ่อรออยู่จนถึงห้าทุ่มก็ยังไม่เห็นว่ามันจะย้อนกลับมาก็เลยใช้กล้องส่องมองหาไปจนทั่วอีกครั้งแต่ว่าคราวนี้ สิ่งที่แกเห็นนั่นมันดันเป็นร่างของคนแถมกำลังจะเดินใกล้เข้ามาทางที่นายประสงค์อยู่ แกนั่งมองอยู่อย่างเงียบๆบนนั่งห้างเพื่อจะดูว่า ชายคนที่ดูท่าทางน่าจะเหมือนเป็นพรานนั้นจะไปทางทิศทางไหนจนสุดท้ายแล้วก็ไม่เห็นเข้ามาตามที่คิดไว้ แกก็เลยยกปืนขึ้นใช้กล้องส่องหาอีกครั้ง จนพบว่า ชายคนนั้นหยุดเดินแล้วก็มองไปรอบๆเหมือนจะสังเกตหาอะไรสักอย่าง พลางสายตาก็หันขวับมาทางนายประสงค์ที่นั่งอยู่บนห้าง และใช้ลำกล้องของปืนนั้นส่องอยู่ จนทำให้นายประสงค์นั้นถึงกับสะดุ้งเฮือกไม่คาดคิดว่าชายผู้นั้นจะมองเห็นตนเองได้ แต่พอคิดอีกทีก็น่าจะเกิดจากแสงจันทร์ที่สะท้อนเข้ากับเลนของลำกล้องพอดี ก็เลยทำให้ชายคนนั้นมองเห็นเข้า และดูเหมือนว่ากำลังจะเดินดิ่งเข้ามาหาซะด้วย จนมาหยุดแงนมองขึ้นมาบนนั่งห้างพอดีแล้วชายคนนั้นก็เดินเข้ามาร้องถามว่ามาล่าหมีเหมือนกันหรือ นายประสงค์ก็เลยต้องตอบลงไปว่าใช่แล้ว หลังจากที่พูดคุยทักทายกันอยู่พอสมควรจนรู้ว่าอะไรเป็นอะไร ชายผู้นั้นก็ชวนนายประสงค์ลงไปล่าหมีด้วยกัน เพราะเห็นว่านายประสงค์นั้นมีปืนส่วนตนเองนั้นไม่มีอะไรเลย ที่ทำไว้ก็มีเพียงแค่กับดักซึ่งหมีนั้นคงจะรู้ตัวแล้ว จนนายประสงค์นั้นยอมลงไปจากนั่งห้างจริงๆเพราะชายคนนั้นก็บอกว่ารู้จักที่อยู่อาศัยของหมีด้วยจะได้อาศัยช่วยกันล่าเพราะเห็นว่ามันอยู่กันสองตัว ไม่มีทางที่นายประสงค์จะมานั่งรอแบบไม่ได้อะไรแน่ลงจากนั่งห้างได้ก็ให้ชายคนนั้นเดินนำหน้าไปทันที โดยที่ไม่ต้องพูดจาอะไรกันมากมายนัก จนเดินเท้าออกมาได้ประมาณสักสามสิบกว่าวาที่เป็นลานหินเล็กๆแต่ว่าต้องขึ้นไปอีกหน่อยจะได้เดินได้สะดวก ชายคนนั้นก็เดินขึ้นไปก่อนโดยที่มีนายประสงค์นั้นตามไปห่างๆแต่ก็เกิดลื่นไถลเล็กน้อยและเสียหลักถอยหลัง ด้วยความมืดที่มองแทบไม่ค่อยจะเห็น จู่ๆชายคนนั้นก็พุ่งสวนกลับมาทางนายประสงค์ ช่วงพริบตานั้นแกก็คิดว่าคงจะลงมาช่วยแต่ว่าร่างที่แกเห็นนั่น มันกลับกลายไปเป็นเสือลายพาดก่อน มันเป็นเสือสมิง เป็นความคิดห่วงสุดท้ายในขณะนั้น จนนายประสงค์ถึงกับตกใจร้องเสียงลั่น และเสียงร้องอันโหยหวนที่ดังตามมา ดังอยู่แค่เพียงไม่ถึงนาทีก็เงียบไปในที่สุด ไม่มีแม้แต่เสียงปืนที่พกมาด้วย จากการหายตัวไปนั้นก็ทำให้เจ้าหน้าที่พากันเข้าไปค้นหา จากการแจ้งข่าวของผู้ใหญ่บ้าน เกือบจะสิบวันกว่าจะพบร่าง ที่แทบจะเหลือแต่กระดูกเพราะถูกกัดแทะไปจนเกือบหมด จำได้แค่เพียงเศษเสื้อผ้าเท่านั้น ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนแม้กระทั่งล่วงเลยมาจนถึงทุกวันนี้